หมูสามคืนเลยนะ
ตรงไว้ลองกลาง ตรงไว้รถรถหกล้อรถรถหกล้อ
พ่อน้ำอิหยังนั่น น้ำอิหยังนั่น
น้ำอ้อยะ
<laughs>
น้ำอ้อยะรู้จักว่า น้ำอ้อยะเนี่ย
เป็นแนวใดเนาะบัดนี้
โอ้ยน้ำอ้อยนั่น
เออ
ครับผมบรรยากาศเตะบอลยามมื้อแลงครับหลังจากหลังจากกางเต็นท์แคมปิ้งเรียบร้อยกะ ปลามนเป็นหยังก็ปลา ประตูจังได้จังออกสาธิตอังสันบัตตาที่นี่
โอ้ประตูเขาสุดยอดเนาะ
โอ้ยพ่อเอ้ย
มือจังไหนระดับเนาะ
ตะหัวคัก
เอามามามา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าไปอีกครับอีกครับอีกผู้ใดมาตบมือห้ามระวัง
<laughs>
โอ้คือป่ะ มาเดี๋ยวให้ให้กูเฮ็ดจิ๊กจ๊กจิ๊กจ๊กก็แมวมันนั่นคือไหมเนาะ ให้กูเป็นผู้ใดเนี่ย
ครับผมบรรยากาศแคมปิ้งยังมื้อแลง
เขาบ่เฮ็ดข่อยกับหาในเด้อมื้อนี้เด้อ
นี่แหละครับมองปิ้งแคมป์เฮา น้องตาล ตอนเย็นจะเป็นยังไงนะ
น้องปานจะวิ่งอย่างเดียวมองมาแล้วจะวิ่งเลยวันนี้
<laughs>
กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อกูว่ามึงเรียนแท้ละวันนี้
คุณเครื่องนะครับ คุณเครื่องร้องเพลงบรรยากาศโคโลเต้า
น้องตาลมองมาแล้วไม่มีอะไร
เฮ้ย
โอ้
<laughs>
เว้ย มันมาคุ้ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูตั้งหลักดีกันมึงจะมาทายไหมล่ะ โอ้ยมึงก็เอาสุจีสุจีเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งทายดิเครื่องบ่เนี่ย
สุดอีหลี
เอาบัดเดามันคือบ่เนี่ย
<laughs>
โอ้มึงพอใจกูที มึงจะออกแบบมึงพอดบ่ เอออย่าไป
เอามันจบเอามันจบ
ฮะ
เอามันจบ
เอามันจบที
เออ
เอา
<laughs>
โอ้ใช่ล่ะ เอาไปไหม เอาบ้านที่ประตู ถ้าดูคนเบิ่งเอาจับประตูเนี่ย ฮะ
ไอ้แต่
จานม่อนครับ กำลังสีมักเนื้อป่ะครับผม
เอามาพี่
กำลังมักเนื้อแคมปิ้งกันมื้อแลงครับผมมื้อนี้
เริ่มเริ่มมักเลยนะครับเนี่ย
บันรีแลก
ก็ได้ล่างแต่ผมว่าอุปกรณ์มัน มักแล้ว
<laughs> มักไปในมือเลยบ่
เขาไม่ยังน้อง
ยินบ่มักไปในตู้
เดี๋ยวครับ
ทุบ
ไปน้ำมักไปพร้อมเลย
ทุบกระเทียมพริกไทยใส่แมนแซ่บโอ้ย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 นี่ครับ
สิบห้า
<laughs> แคมปิ้งกันมื้อแลงครับผมม่อนกำลัง
ยี่สิบสามยี่สิบสามเขาบอกสามเทียนอ่ะ
<laughs>
ปวดหัว
บรรยากาศครับยามมื้อแลง ปิกนิกกันครับ
ปหกหยุดการเรียนไว้ เมื่อจำคำไทย
ครับแคมปิ้งครับยามมื้อแลง ปื๊ดมีหอดไฟแสงสี
ย่านเต้นข้างๆได้ลื่นแต่ก็เลยไปซื้อมาใหม่
ดีคัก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  แคมปิ้งกันครับยามมื้อแลง บรรยากาศบิ๊กเมาท์เท่นครับ